สวัสดีครับมาแกะสินค้าดูนะครับ อ่าอันนี้มาจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสินค้าด้านในจะเป็นอะไรนะครับ อ่าแกะมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นผ้าใบนะครับ กันแดดกันฝนนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดู ความกว้างความยาวกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เขาจะมี เขาเจาะรูไว้ให้แล้วนะครับ ก็สามารถร้อยรูเชือกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสีสีฟ้านะครับ ด้านนี้เป็นสีเทา นะครับ เดี๋ยวมาดู กางออกดูนะครับ ครับก็เป็น อันนี้เขาเรียกเป็นผ้าใบ พี อี นะครับ ก็สำหรับกันแดดกันฝนนะครับ เป็นสีฟ้าที่แจ้งไปนะครับ ความยาวก็พอๆกับรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับ เป็นสองเมตรคูณสองเมตรนะครับ ก็เป็น ผ้าใบที่เป็นแบบ ก็ สามารถกันแดดกันฝนได้จริงนะครับ ก็เป็นสี ฝั่งนี้เป็นสีเทานะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสีฟ้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปคุมสิ่งของท้ายรถกระบะนะครับ หรือคุม ป้องกันแดดนะครับ ให้กับสิ่งของที่อยู่ภายในบ้านนะครับ ครับ ถ้าได้สนใจนะครับ ผมจะมีลิงก์สินค้าอยู่ใต้วิดีโอนี้ครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ